จากน้ำมันสู่นิวเคลียร์ จีนคว้าพลังงานใหม่ท้าชนสหรัฐโลกเสี่ยงระเบิดศึกใหญ่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีบีซัวเถา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด โลกกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ การขับเคลื่อนทางพลังงานไม่ใช่เพียงเรื่องขององค์การพัฒนาเศรษฐกิจหรือสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังหมายถึงสมดุลแห่งอำนาจการครองความเป็นเจ้าในเวทีโลกและความมั่นคงของแต่ละชาตินับตั้งแต่ศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด น้ำมันถูกยกให้เป็นเลือดหล่อเลี้ยงของโลกเป็นทั้งเครื่องมือและอาวุธในการสร้างอำนาจเหนือกัน แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บทบาทของน้ำมันกำลังถูกท้าทายอย่างหนักด้วยเทคโนโลยีใหม่ และหนึ่งในนั้นคือ พลังงานนิวเคลียร์ จีนในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงโรงงานโลกหรือประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่กำลังพยายามวางตัวเองให้กลายเป็นผู้กำหนดทิศทางใหม่ของโลก โดยเฉพาะในด้านพลังงานเมื่อพลังงานเป็นหัวใจหลักของอุตสาหกรรม การขนส่งการทหารและการพัฒนานวัตกรรมหากใครสามารถครอบครองหรือควบคุมทิศทางของพลังงานโลกได้ ชาตินั้นย่อมกลายเป็นมหาอำนาจที่แท้จริง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาครองความเป็นเจ้าในด้านพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นอำนาจของดอลลาร์ที่ผูกกับน้ำมัน หรือการลงทุนด้านเทคโนโลยีขั้นสูงในพลังงานหมุนเวียน แต่จีนก็ไม่ได้อยู่นิ่งหากย้อนมองไปตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาจีนเริ่มพยายามเข้าถึงแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในหลายภูมิภาค ทั้งแอฟริกาตะวันออกกลางเอเชียกลางรวมไปถึงการสร้างเส้นทางสายไหมใหม่ เพื่อรับประกันว่าประเทศจะไม่ถูกบีบด้วยการควบคุมเส้นทางพลังงานจากมหาอำนาจตะวันตก อย่างไรก็ตามเมื่อโลกเผชิญวิกฤตสภาพภูมิอากาศ น้ำมันและก๊าซธรรมชาติเริ่มถูกตั้งคำถามว่าไม่ใช่พลังงานที่ยั่งยืน จีนจึงเริ่มขยับเข้าสู่สนามใหม่ คือพลังงานนิวเคลียร์ จีนประกาศโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายสิบแห่งทั่วประเทศ พร้อมกับการลงทุนด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ขั้นสูง เช่นฟิวชั่นนิวเคลียร์เครื่องปฏิกรณ์แบบใหม่ที่ปลอดภัยกว่า และการพัฒนาเชื้อเพลิงนิวเคลียร์จากทรัพยากรในประเทศ สิ่งนี้ไม่เพียงเป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงทางพลังงาน แต่ยังถูกมองว่าเป็นยุทธศาสตร์ในการท้าทายสหรัฐโดยตรงเพราะในขณะที่สหรัฐยังพึ่งพาพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลและกำลังผลักดันพลังงานสะอาด จีนกลับใช้พลังงานนิวเคลียร์เป็นก้าวกระโดดไปข้างหน้า การเปลี่ยนจากน้ำมันสู่นิวเคลียร์อาจหมายถึงการเปลี่ยนขั้วอำนาจของโลก คำถามสำคัญคือหากจีนสามารถครองความได้เปรียบด้านนิวเคลียร์ในระดับเศรษฐกิจ การทหารและเทคโนโลยีได้จริงโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร และสหรัฐจะยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ สหรัฐอเมริกาเองย่อมมองเห็นความเคลื่อนไหวนี้อย่างชัดเจน นับตั้งแต่สงครามเย็นพลังงานนิวเคลียร์ถูกมองว่าเป็นทั้งเครื่องมือในการสร้างพลังงานและอาวุธในการข่มขู่ เมื่อจีนทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลในการพัฒนาเทคโนโลยีฟิวชันนิวเคลียร์ จนสามารถผลิตพลังงานจากดวงอาทิตย์เทียม ได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานกว่าประเทศอื่น ความกังวลย่อมเกิดขึ้นว่าวันหนึ่งจีนอาจครองความได้เปรียบที่สหรัฐไม่สามารถตามทัน ที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือความพยายามของจีนในการเชื่อมโยงพลังงานนิวเคลียร์เข้ากับยุทธศาสตร์ทางทหาร หากจีนสามารถสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์จำนวนมาก หรือเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่สามารถประจำการได้ยาวนานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ย่อมเป็นการเปลี่ยนดุลกำลังทางทะเลโดยตรง สหรัฐที่พึ่งพาการครอบงำทางทะเลเพื่อควบคุมเส้นทางการค้าโลกย่อมไม่อาจนิ่งเฉยได้ โลกจึงกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่อันตรายยิ่ง เมื่อพลังงานกลายเป็นชนวนใหม่ขององค์การปะทะ หากในศตวรรษที่แล้วสงครามถูกจุดขึ้นด้วยการแย่งชิงน้ำมัน เช่นสงครามอ่าวหรือความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ศตวรรษนี้อาจเห็นสงครามรูปแบบใหม่จากการแข่งขันด้านนิวเคลียร์ และไม่ใช่เพียงการใช้เป็นอาวุธทำลายล้าง แต่เป็นการแข่งขันเพื่อความได้เปรียบเชิงโครงสร้างทางพลังงาน หลายฝ่ายกังวลว่าหากการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับจีนบานปลาย โลกอาจเข้าสู่ภาวะสงครามเย็นรอบใหม่ หรืออาจยิ่งไปกว่านั้นคือ สงครามร้อนที่อาจไม่มีใครสามารถควบคุมได้ การสะสมเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อใช้ในด้านพลังงานย่อมมีโอกาสสูงที่จะขยายไปสู่การสะสมศักยภาพด้านอาวุธ การพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถใช้ได้ทั้งสองทาง Dual Use Technology กำลังเป็นสิ่งที่สร้างความหวาดหวั่น จีนเองก็เข้าใจดีว่าการท้าทายสหรัฐในสนามนี้มีความเสี่ยงสูง แต่ในอีกด้านหนึ่งหากไม่ทำ จีนก็จะถูกผูกมัดกับโครงสร้างพลังงานที่มหาอำนาจตะวันตกสร้างขึ้น ความพยายามของจีนจึงไม่ใช่เพียงการแสวงหาพลังงานทางเลือก แต่เป็นการปลดโซ่ตรวนออกจากระบบที่ถูกกำหนดมาเป็นร้อยปี นอกจากนี้จีนยังใช้พลังงานนิวเคลียร์เป็นเครื่องมือทางการทูต โดยการเสนอโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในหลายประเทศกำลังพัฒนา ผ่านโครงการ Belt and Road สิ่งนี้ทำให้จีนไม่ได้ครองความได้เปรียบเฉพาะในประเทศ แต่ยังแผ่อิทธิพลออกไปทั่วโลกขณะที่สหรัฐและพันธมิตรในยุโรปกลับระมัดระวังมากว่าที่จะสนับสนุนโครงการนิวเคลียร์ในต่างประเทศ เมื่อจีนกลายเป็นผู้จัดหาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ให้กับประเทศอื่น โลกย่อมเปลี่ยนสมการอำนาจโดยสิ้นเชิง เพราะไม่เพียงเป็นเรื่องพลังงาน แต่ยังหมายถึงความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นขึ้นกับประเทศผู้รับ การเชื่อมโยงลักษณะนี้อาจกลายเป็นเครือข่ายใหม่ที่ท้าทายทั้งสหรัฐและยุโรป ในระยะยาวการเปลี่ยนผ่านจากน้ำมันสู่นิวเคลียร์อาจเป็นสัญญาณว่าโลกกำลังเดินเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ในทางกลับกันมันอาจกลายเป็นชนวนที่ทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้น เมื่อผลประโยชน์ด้านพลังงานซ้อนทับกับผลประโยชน์ด้านการเมืองและความมั่นคง โลกวันนี้จึงเต็มไปด้วยความเสี่ยง หากจีนกับสหรัฐไม่สามารถหาจุดสมดุลในการแข่งขันได้ ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และเมื่อพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์ มันไม่ใช่เพียงเครื่องมือขององค์การพัฒนา แต่ยังอาจกลายเป็นอาวุธที่ทำลายโลกทั้งใบได้ในพริบตาเดียว